안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง Hearts2Hearts กัน เพราะว่าในตอนนี้เนี่ย Hearts2Hearts นั้นเตรียมตัวปล่อยเพลงใหม่ และก็มีคลิปวิดีโอนะครับเป็น trailer ให้แฟนๆได้ดูกัน ตอนนี้กำลังเป็นกระแสมากๆเลยในเกา เพราะว่าคนเนี่ยเขาออกมาพูดถึงกันว่าการกลับมาอีกรอบหนึ่งของ Hearts2Hearts ในเพลง Focus นั้น จะกลายเป็นเพลงที่ทำให้ Hearts2Hearts เนี่ยดังเป็นแบบพลุระเบิดแน่นอน เพราะว่าความเป็น vibe ของ เอส เอ็ม Entertainment Girl Group จาก เอส เอ็ม เนี่ยกลับมาในเพลงนี้ใน MV นี้แล้ว กลิ่นอายของความลึกลับนิดๆ ความแบบสยองหน่อยๆ หรือว่าความแบบดูแล้วน่าขนลุกเนี่ยมันอะไรกันเนี่ยนะครับอยู่ใน MV ตัวนี้แน่นอน เหมือนเด็กๆนั้น เขาจะมีความสดใสแต่งตัวน่ารักทำท่าน่ารักน่ารัก แต่มันแฝงไปด้วยความหลอนอยู่ในนั้น ให้ feel รู้สึกเหมือนกำลังดู MV ของรุ่นพี่ Red Velvet ด้วยรุ่นพี่ เอฟ เอ็กซ์ ด้วยอะไรแบบนี้นะครับทำถึงมากๆกับการกลับมาในเพลง Focus หลังจากที่ปล่อย trailer ออกมาเนี่ยคนออกมาชมกันเยอะ และก็ต่างตั้งตารอที่จะดู MV ตัวเต็มของเพลง Focus จาก Hearts2Hearts กันแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ หกโมงเย็นเกาหลี สี่โมงเย็นไทย เจอกันได้เลย First Mini Album Focus จาก Hearts2Hearts และที่สำคัญนะครับ เพลงนี้เนี่ย MV ตัวนี้ด้วยยังได้คนดังในวงการการทำเพลงโปรดิวเซอร์เนี่ยมาร่วมทำงานนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักออกแบบท่าเต้นละหนึ่ง นักแต่งเพลงอีกหนึ่งนะครับ มีความเลิศอยู่ใน MV อยู่ในท่าเต้น perform แล้วก็ตัวเพลงแน่นอนคุณเคนซี่นะครับ แต่งโดยคุณเคนซี่สำหรับเพลง Focus และท่าเต้นเนี่ยถูกออกแบบโดยคุณนาอินจาก Golden หรือว่า Demon Hunter K-pop Demon Hunter นั่นเอง โอ้โห แต่ละคนที่จะมาร่วมงานกับ Hearts2Hearts แล้วก็เพลงใหม่ Focus นี้น่าติดตามสุดๆ คนเกาหลีจับตามองกันมากๆ รอกันได้เลย ยี่สิบ ตุลาคม ส่วนใครที่ได้ดูตัว trailer แล้วเป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นกันหรือเปล่า รู้สึกว่าเตรียมปังได้เลย กลิ่นความ mass ลอยมาแล้ว คอมเมนต์กันมานะครับ